ละครสั้นเรื่องล่าท้าผีช็อกโกแลต โอ้ my god ใครที่ขอละครสั้น FC เรามา เดี๋ยวเราก็จะทยอยทำให้นะ แต่ถ้าเกิดชื่อเรื่องมันซ้ำกับเรื่องที่เราเคยทำไปแล้ว เราก็ขออนุญาตไม่ทำซ้ำนะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย เฮ้ย เอาชุดนี้ผมได้ยัง ชุดได้ยังหุยใครที่ถามว่าวิเจเนี่ยแต่งธีมอะไรเหรอคะ เจไม่ได้แต่งธีมทุเรียนนะฮ่าฮ่าล้อเล่นจ้ะ เจแต่งเป็นแอนบาร์บี้ อุ๊ยพวกแก วิวข้าวหอมมารอฉันแล้วเหรอเนี่ย โอ้ยก็ใช่อะดิเฮ้ยรอเธอแต่งตัวโคตรนานเลยอ่ะเฮ้ยเธอหน่อยสิขนาดข้าวหอมยังรอได้เลยใช่ไหมอุ๊ยแก เอารถไปผิดคันอ้าวเหรอ แกเอารถสีแดงมาด้วยเหรอ วิว ใช่สิ ฉันก็เอามา เฮ้ยวิวย้อมผมสีใหม่เหรอเนี่ย โอ้โห สีน้ำเงินดูเข้ากับเธอมากเลยนะ เอ๊ะแต่ว่าข้าวหอมผมสีน้ำตาลอ่อนก็ดูเข้ากับเธอนะ โอ้ย เธอสังเกตฉันด้วยเหรอเนี่ย โอ้โห น่ารักจังหู เฮ้ย ก็ฉันเป็นเพื่อนเธอ ฉันจะไม่สังเกตได้ไงล่ะ เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เอ๊ะแต่ว่าฉันขี้สังเกตนั้นทำไมฉันไม่คลี่เป็นลูกเกดน่ะ เฮ้ย แต่ว่าพวกแกจะเข้าไปล่าท้าผีจริงๆเหรอเนี่ย อุ๊ย มาทั้งทีฉันต้องมาล่าท้าผีอยู่แล้วจ้า เฮ้ย เออจ้าเออจ้า ฉันไม่กล้าเข้าไปอ่ะ เออแก ฉันมีอะไรจะมาเล่าให้ด้วย ก็คือเจ้าของบ้านหลังเนี้ยวันเขาแบบย้ายออกเพราะว่าเขาเจอผีปักกะแลตปักกะแลตเออนั่นแหละ เขาเจอผีปักกะแลตเขาก็เลยแบบกลัวมากอย่างหนึ่งมันก็มาร้องแบบ โอ้ โอ้ฉันฟังแล้วฉันก็น่ากลัวเลยอ่ะแก โอ้ยเสร็จแล้วเขาก็กลัวเป็นอย่างมากเขาเจอผีช็อกโกแลต น่ะอุ้ย แกว่าแต่ผีช็อกโกแลตมันกินได้ไหมเนี่ย ฉันก็ไม่แน่ใจ พอเขาเจอเสร็จแล้วเขานอนไม่หลับมัน3 คืนติด เขาเลยย้ายออกไป เฮ้ยแกมันเข้าไปได้ด้วยเนี่ย เขาไม่ได้ปิดประตูบ้านเหรอเนี่ย ว้าว Amazing Thailand ว้าวว้าวเฮ้ย ข้ามไปฝั่งนี้ก็ได้เนี่ยแก สุดยอด Amazing Amazing Condo มากเลยแก มาข้าวหอมเดี๋ยวเราไปสำรวจกันเถอะอาวิวไปไหนอ้อวิวอยู่นี่ มันมีอะไรบ้างเนี่ย อุ้ยห้องครัวใช่ มีห้องครัวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไปสำรวจชั้นสองดีกว่า โอเคไหมโอเคจ้า อ้าว วิวหายไปไหนเนี่ย วิว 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 แกหายไปไหนนะ พวกฉันไม่สนุกนะเว้ย วิวจะเอ๋ตัวเอง เฮ้ย เราอยู่นี่จ้า เฮ้ย อะไรเนี่ยเล่นซ่อนแอบซ่อนเบอร์อะไรเอ้ย เสียงอะไรเนี่ย แต่ฉันก็ไม่ได้หูฝาดนี่นะ มีตรงระเบียงด้วย เดี๋ยวเราไปสำรวจกันเถอะข้าวหอม โอเค ตรงนี้ตู้เย็นไม่มีอะไรเฮ้ย มีระเบียงตรงนี้ด้วยนี่นะ โอเลนจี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 เฮ้ย เดี๋ยวรีบไปสำรวจกันดีกว่า โอเคไหม วิวมาตามพวกฉันมา วิวอุ้ยมันมีห้องอ้าว วิว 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 แก ฉันไม่อยากเล่นซ่อนแอบอีกแล้วเนี่ย วิว วิว โอ้ย ฉันอยู่นี่ เธอเป็นบ้าอะไรหรือเปล่าเนี่ย อ้าวเหรอ อยู่นี่เหรอ เฮ้ย ฉันก็ใจหายใจว่าหมดเลย เฮ้ย แกเนี่ย โอ้ย ฉันไม่ไปไหนหรอกจ้า เอาจ้า เฮ้ย ฉันรู้แล้วนะ มา โอ้ยแก ฉันกลัว ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้วิวจับมือกับเธอ เดี๋ยวฉันดูต้นทางให้ก็แล้วกัน โอเค โอเค อะไรครับเนี่ย โอ้โห นี่มันห้องเด็กนี่นะหุยดูวิวสิ มองอย่างยากเลยอะแก ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละแก โอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นต่อไปกัน เฮ้ย ชั้นอะไรแล้วครับเนี่ย มาแก เดี๋ยวเราขึ้นไปสำรวจ อุ้ยแก มันมีคอมพิวเตอร์ด้วยแก โอ้ my god อุ้ยฉันจะขโมยไปขายไหมล่ะเนี่ย ฮ่าฮ่าฉันล้อเล่นนะ เฮ้ยแก เปิดได้ด้วยเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวตอนว่างๆ ตอนที่ฉันไม่มีเน็ตฉันจะมาเปิดคอมที่นี่แหละ เพราะว่าจะดูช่องเจ๊กิ่ง Channel นะ เฮ้ย แก นั่นเหรอวะ ผีปักกะแลตปักกะแลตเฮ้ย เขาบอกว่าห้ามโบกมือใส่ผีปักกะแลตเฮ้ย แก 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 แกมาดูผีปักกะแลตสิ แก แก ผีปักกะแลตเฮ้ย แก แกเรียกมาเลย นี่ไงผีปักกะแลตเห็นปะ เขาบอกว่าห้ามโบกมือไหนนะโบกมือ นี่ไงเฮ้ยแต่ฉันขอมาตั้งหลัง แกอย่าโบกมือสิ โอ้ยฉันกลัว เฮ้ยไม่ต้องกลัวหรอกแก เดี๋ยวฉันทำใจหนึ่งสองสามเฮ้ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนอะอ้าวแก ผีปักกะแลตรีบวิ่งสิเว้ยรออะไรเร็วๆแก เร็วๆเอ้ยอะไรกันเนี่ยแกรอฉันด้วยแก เฮ้ยนายรีบหนีผีอ้าวแก แก แกไปไหนแล้วล่ะเนี่ย อ้าว ว่างเปล่าแก ทำไมเพื่อนของฉันหายไปไหนต้องรีบขึ้นไปสำรวจด้านบนแกฉันไม่สนุกนะเว้ยแก หายไปไหนล่ะเนี่ย แก แล้วเพื่อนฉันหายไปไหนล่ะเนี่ย เฮ้ย ฉันก็เหนื่อยโอ้ยเดี๋ยวต้องรีบกลับบ้านดีกว่าไม่สนแล้ววิ่งหมดไม่สนลูกใคร แก พวกฉันมาแล้วเสร็จแล้วแกอยู่ตรงนั้นได้ไงเนี่ยเฮ้ยก็ฉันโดดออกมาจากระเบียงนะหาแกบีบช็อกโกแลตเฮ้ยข้าวหอมแกรีบวิ่งตามฉันมาฉันวิ่งแล้วแก เฮ้ยอะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ยผีช็อกโกแลตเอาไปต้มได้ไหมเนี่ยผีช็อกโกแลตสิ เฮ้ยอะไรกันเนี่ยเฮ้ยรีบวิ่งกันเร็วแกรีบวิ่งก็จบไปเพียงเท่านี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ เราทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะไปก่อนนะคะไปก่อนจ้าบ๊ายบายจ้าทุกคนบ๊ายบาย